คุณเปิดกล่องจดหมายและเห็นน้ำยาปรับผ้านุ่มแบบแผ่น มันไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย คุณก็เลยหยิบมันออกมา ผิดเลยนะ ทิ้งไว้ที่นั่น คุณสามารถช่วยบุรุษไปรษณีย์ได้อย่างมากเลย นี่คือเหตุผล คุณอาจจะคิดว่าหมาเป็นสัตว์ชนิดเดียวที่สร้างปัญหาให้กับบุรุษไปรษณีย์เมื่อพวกเขาออกไปส่งจดหมายให้คุณ และนั่นก็มีเหตุผล พนักงานไปรษณีย์ในสหรัฐอเมริกามากกว่า 5,800 คน ต้องเจอเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์กับสุนัขในปี 2020 แต่นั่นไม่ใช่ความยุ่งยากเพียงอย่างเดียวสำหรับบุรุษไปรษณีย์ที่พยายามจะกลับบ้านอย่างปลอดภัย พวกเขามักจะทิ้งน้ำยาปรับผ้านุ่มแบบแผ่นเอาไว้ในกล่องจดหมาย เพื่อป้องกันตัวเองจากตัวต่อ เนี่ยฟังดูแปลกประหลาดนะ แต่คนทั่วไปก็อาจจะถูกตัวต่อต่อยได้ประมาณ 5 ครั้งในชีวิต และมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นมากกว่าการถูกหมากัดซะอีก ทำไมน้ำยาปรับผ้านุ่มแบบแผ่นถึงช่วยกันตัวต่อได้ ที่จริงเหตุผลก็ง่ายๆ ตัวต่อทนกลิ่นของมันไม่ได้ กลิ่นรุนแรงเกินไปสำหรับพวกมัน พวกมันก็เลยพยายามหลีกเลี่ยงน้ำยาปรับผ้านุ่มแบบแผ่น ก็สมเหตุสมผลดีนะ เนื่องจากน้ำยาปรับผ้านุ่มแบบแผ่นมีไว้เพื่อทำให้เสื้อผ้าของเรามีกลิ่นหอมสดชื่น พวกมันจึงมักมีกลิ่นแรง โดยรวมแล้วเนี่ยเป็นเพียงสิ่งรบกวนเล็กๆน้อยๆในชีวิตของตัวต่อ โชคดีที่พวกมันไม่มีเวลาสำหรับความกังวลเรื่องอื่นๆ โดยเฉลี่ยตัวต่อมีช่วงชีวิตที่สั้นมาก ส่วนใหญ่จะอยู่ได้ไม่เกิน 22 วัน ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่กับนางพญาที่บางครั้งอาจจะอยู่ได้นานถึง 1 ปีเต็ม แต่ก็ยังดีที่ในขณะที่ตัวต่ออื่นๆนั้นยังอยู่ พวกมันก็ไม่ต้องกังวลว่าจะบินเข้าไปเจอน้ำยาปรับผ้านุ่มแบบแผ่นในทุกที่ที่มันไป มันน่าตลกที่ตัวต่อที่มีชีวิตอยู่ในช่วงเวลาสั้นๆนั้นอาจจะเกี่ยวข้องกับบุรุษไปรษณีย์ที่พยายามหลีกเลี่ยงพวกมันมากกว่าราชินีที่พวกมันเคารพบูชามาก เนื่องจากชีวิต 22 วันของพวกมันมีแต่การทำงาน พวกมันแต่ละตัวมีงานของตัวเอง ซึ่งท้ายที่สุดแล้วก็เกี่ยวกับการสร้างรังที่เหมาะสม เพื่อให้แน่ใจว่านางพญาจะได้รับการปกป้อง ในรังของนางพญานี้มีตัวต่ออยู่2ประเภท โดรนที่เป็นตัวผู้ และต่องานซึ่งเป็นตัวเมีย ซึ่งอย่างหลังเป็นสัตว์ที่ขยันขันแข็งอย่างยิ่ง ตัวต่องานเริ่มต้นชีวิตด้วยการช่วยเลี้ยงตัวอ่อนที่กำลังพัฒนา ตัวอ่อนเป็นแมลงที่ยังไม่โต ซึ่งเพิ่งออกจากไข่และยังไม่เติบโตเต็มวัย ระยะนี้ของชีวิตตัวต่องานโดยปกติจะใช้เวลา 3-4 วัน จากนั้นพวกมันจึงเริ่มทำงานที่เกี่ยวข้องกับการออกจากรัง เช่น เก็บน้ำหรือนำไม้กลับมา ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องใช้สร้างรัง น้ำที่พวกมันนำกลับมาจะถูกตัวต่องานถมน้ำลายใส่ และใช้เพื่อขยายทางเข้า น้ำผสมกับวัสดุที่จำเป็นต้องถูกกำจัดออก ก่อตัวเป็นเม็ด และจะถูกขนออกจากรัง จากนั้นตัวต่องานก็จะผ่านช่วงเวลาที่มุ่งเน้นไปที่การสร้างรัง ก่อนจะรับบทบาทเป็นผู้รวบรวมอาหาร ตัวต่อได้รับพลังงานจากน้ำหวานและโปรตีนจากแมลงหรือสัตว์ เมื่อพูดถึงธรรมชาติที่เสียสละของตัวต่องานเหล่านี้ พวกมันไม่มีแม้แต่เอนไซม์ที่จำเป็นในร่างกาย เพื่อให้พวกมันกินอาหารส่วนใหญ่ที่พวกมันรวบรวมมาได้ หมายความว่าอาหารส่วนใหญ่ที่พวกมันนำกลับมา จะตกเป็นของตัวต่อที่ยังไม่พัฒนาที่ฉันได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ โชคดีที่ตัวต่องานได้รับรางวัลสำหรับความขยันหมั่นเพียรของพวกมัน จากอาหารที่ตัวอ่อนย่อยออกมา พวกมันจะได้สารที่ดูเหมือนซุป สารนี้มีสิ่งจำเป็นทั้งหมดที่ตัวต่องานจำเป็นต้องมีเพื่อทำหน้าที่ต่อไป การแลกเปลี่ยนอาหารประเภทนี้เรียกว่าการถ่ายโอนอาหาร ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของการติดต่อทางสังคม ระหว่างต่องานกับตัวอ่อนที่กำลังพัฒนา ในการเดินทางหาอาหารส่วนใหญ่ ตัวต่อจะเดินทางไกลจากรังถึง 300 เมตร แต่การวิจัยพบว่าการเดินทางบางส่วนนั้นไกลกว่าครึ่งกิโลเมตร ตัวต่องานยังตามๆกันไปยังแหล่งอาหารที่พวกมันรู้จัก ตัวต่องานเสร็จงานตอนที่กลับเข้าไปในรัง แต่พวกมันไม่ได้พักผ่อนหรือว่าไปเพลิดเพลินกับการเกษียณอายุ แต่กลับเข้าไปรับหน้าที่ดูแลทางเข้ารังแทน แล้วชีวิตของตัวต่องานตัวเมียเป็นยังไงบ้าง เมื่อเทียบกับชีวิตของโดรนตัวผู้ ที่จริงแล้วพวกตัวผู้เนี่ยค่อนข้างจะขี้เกียจเมื่อเปรียบเทียบกัน แม้จะมีขนาดที่ใหญ่กว่า โดรนมีความยาวโดยเฉลี่ยมากกว่า 1.2 เซนติเมตร ในขณะที่ตัวต่องานตัวเมียมักมีขนาดเล็กกว่า 1.2 เซนติเมตร โดรนยังมีสีสันสดใสกว่า มีหนวดยาวแล้วก็ไม่มีความสามารถในการต่อย นางพญาตัวใหญ่กว่าทั้งสองชนิดนี้ และมีขนาดเกือบ 2.5 เซนติเมตร ทำไมฉันถึงบอกว่าโดรนขี้เกียจกว่า ในขณะที่ตัวต่องานออกไปเก็บไม้ น้ำ หรืออาหาร โดรนก็มักจะถูกพบว่ากลับมาที่รัง โดยหัวของพวกมันปักอยู่ในช่องที่ว่างเปล่า และมองเห็นได้เพียงหางเท่านั้น หรือพวกมันกำลังทำอะไรที่เป็นประโยชน์ ก็ไม่นะ ดูเหมือนพวกมันแค่งีบหลับอะ เมื่อพวกมันไม่ได้งีบ พวกมันก็มักจะช่วยกระจายอาหารไปยังตัวอ่อน โดยการไปจากเซลล์หนึ่งไปยังอีกเซลล์หนึ่ง แล้วป้อนอาหารเข้าไปในปากที่อ้ารออยู่ โดรนยังพยายามลดน้ำหนักด้วยวิธีอื่น ซึ่งที่จริงแล้วก็ทำได้ไม่ยาก เนื่องจากโดรนและต่องานส่วนใหญ่มีน้ำหนักระหว่าง 10-19 มิลลิกรัม ถึงอย่างนั้นโดรนก็ยังขนและกำจัดขยะที่อาจสะสมอยู่ภายในรังอีกด้วย รังเหล่านี้ซึ่งนางพญา โดรน และต่องานอยู่ร่วมกัน มักอยู่ได้นานถึง 3-4 เดือน พวกมันแยกย้ายกันในฤดูหนาว เมื่อนางพญาตัวใหม่บินหนีไปจำศีล ตัวต่อและรังต่อที่เหลือพยายามดิ้นรนเอาตัวรอดในสภาพอากาศที่หนาวเย็น ส่วนนางพญาตัวใหม่ จากการวิจัยแสดงให้เห็นว่ามีนางพญาเพียง 2 ใน 4,500 ตัวเท่านั้นที่ผ่านช่วงจำศีลไปได้ นี่ไม่ใช่เพียงเพราะสภาพอากาศที่หนาวเย็น ตัวต่อนางพญาจะหาที่มืดและแห้งเพื่อจำศีล เช่นรอยร้าวในผนังภายในบ้าน พวกมันเอาหนวดไว้ระหว่างขา และกัดพื้นผิวด้านหน้าของพวกมัน เพื่อยึดไว้ให้แน่น ซึ่งทำให้พวกมันเสี่ยงต่อแมลงอื่นๆอย่างมาก เช่นแมงมุม แต่นางพญาที่โชคดีเหล่านั้นนอนหลับสบายอย่างแท้จริงในช่วงจำศีล มักจะฟื้นคืนชีพในฤดูใบไม้ผลิแล้วเริ่มสร้างรังใหม่ นางพญาจะบินได้ไกลถึง 75 กิโลเมตร เพื่อหาจุดที่อบอุ่นและแห้งที่สมบูรณ์แบบ ห้องใต้หลังคาและหลังคามักจะเป็นที่ที่เหมาะสม จากนั้นนางพญาจะผลิตต่องานและโดรนใหม่ และวงจรชีวิตของตัวต่อก็จะดำเนินต่อไป ถ้าคุณเจอรังตัวต่อ ทางที่ดีเนี่ยคุณจะปล่อยไว้ดีกว่า คุณไม่มีทางรู้ได้ว่าคุณจะมีปฏิกิริยายังไงต่อเหล็กในของพวกมัน แล้วใครบอกแล้วว่าคุณจะโดนต่อยแค่ครั้งเดียว รังตัวต่อโดยเฉลี่ยรองรับสมาชิกได้มากถึง 10,000 ตัวช่วงฤดูร้อน ทางที่ดีควรให้บริการกำจัดสัตว์รบกวนจัดการจะดีกว่า แต่ว่าคุณจะทำอะไรได้บ้างน่ะหรอ เพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับตัวต่อ เราต่างขอบคุณบุรุษไปรษณีย์ที่ทำให้เรารู้เรื่องน้ำยาปรับผ้านุ่มแบบแผ่น แต่ว่าเราจะทำอะไรได้อีกล่ะ คุณเริ่มต้นด้วยการไม่ทิ้งอาหารไว้ทั่วบ้าน นี่คือของหลักๆที่มักดึงดูดตัวต่อ ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่มีโปรตีนสูงเช่นไก่หรือขนมหวาน ไปจนถึงไอศครีม อย่าลืมล้างจานด้วย ปิดอาหารที่คุณเก็บไว้กินทีหลัง และทิ้งของเหลือทันทีที่คุณกินเสร็จ แม้ว่าตัวต่อจะไม่ชอบกลิ่นของน้ำยาปรับผ้านุ่มแบบแผ่น แต่ของอย่างดอกไม้และผลไม้ก็เป็นกลิ่นที่พวกมันชอบมาก คุณควรใส่ใจกับน้ำหอม โลชั่น หรือผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมที่คุณใช้ ตัวต่ออาจเข้าใจผิดว่าเป็นน้ำหวานในขณะที่ออกไปหาอาหารได้ คุณยังใช้กลยุทธ์การป้องกันตัวต่อได้อีกด้วย เอาเสื้อผ้าของคุณมาใช้ประโยชน์ได้ สวมเสื้อแขนยาวและกางเกงขายาว ไม่ใส่รองเท้าแตะ คุณหลีกเลี่ยงการได้รับความสนใจโดยไม่จำเป็นจากตัวต่อที่อยู่ใกล้ๆได้ ด้วยการสวมเสื้อผ้าสีแดง เพราะเป็นสีรุ้งสีเดียวที่พวกมันมองไม่เห็น ที่สำคัญที่สุด และฉันก็รู้ว่าพูดง่ายแต่ว่าทำยาก เพราะงั้นก็อย่าโกรธที่ฉันพูดออกไปนะ ใจเย็นไว้ การวิจัยพบว่าการโบกมือ การตื่นตระหนก และทำให้เกิดความโกลาหลเมื่อตัวต่อบินมาใกล้ๆ จะเพิ่มโอกาสที่คุณจะโดนต่อยได้จริง ฉันหวังว่าสิ่งเหล่านี้จะช่วยคุณในการป้องกันตัวเมื่อคุณอยู่ใกล้ตัวต่อ ในระหว่างนี้ให้ช่วยบุรุษไปรษณีย์ที่ยอดเยี่ยมของเรา และปล่อยน้ำยาปรับผ้านุ่มแบบแผ่นไว้ที่เดิม